ตอนที่เจ็ด ตามล่า ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์กุนซือแข็งแรงขึ้นมากแล้ว เลยรีบเรียกลี่หวินมาปรึกษาเรื่องลอบขุดศพของท่านแม่ทัพเพื่อตรวจชันสูตร เรื่องที่ข้าให้ท่านไปสืบเป็นเช่นไรบ้าง กุนซือสอบถาม ข้ารู้แล้วว่าสุสานท่านพ่อฝังอยู่ที่ไหน ลี่หวินกล่าว งั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ข้าพร้อมแล้ว กุนซือใจร้อนอยากรู้ความจริง ได้เจ้าค่ะงั้นไปกัน ลี่หวินกล่าว ลี่หวินรีบนำทางท่านกุนซือไปที่สุสานแต่ทว่าพวกเขาไปไม่ทัน พอเกิดไฟไหม้สุสานทุกศพถูกเผาทำลายจนเกลี้ยง ตอนนี้ไฟลุกโชนโหมกระหน่ำ ท่านพ่อของข้า ลี่หวินไม่มีสติจะวิ่งเข้าไปดับไฟ แต่กุนซือรีบจับตัวรั้งไว้ได้ทัน ลานอย่าเข้าไป ยังไงมันก็ไม่ทันแล้ว กุนซือรีบเตือน ใครกันฉันกล้าทำเรื่องแบบนี้ แม้แต่ศพก็เผาไม่มีเหลือ ลี่หวินร้องไห้ พวกเรากลับไปตั้งหลักกันก่อนนะ ค่อยว่ากัน กุนซือพยายามคุมสติ แผนตรวจชันสูตรศพของท่านแม่ทัพล่มไม่เป็นท่า กุนซือและลี่หวินนั่งผิดหวังและเสียดายที่สืบหาตัวคนร้ายตัวจริงไม่ได้ สักพักลู่หยางก็มาปรากฏตัว เจ้ามาทำอะไรที่นี่ลู่หยาง ท่านกุนซือ นี่ท่านยังไม่ตายหรือนี่ ลู่หยางเห็นท่านกุนซือก็ดีใจจนลืมทักเพื่อนกลับ ลี่หวินช่วยข้าได้ทัน ข้าเองก็ถูกพิษเหมือนกับท่านแม่ทัพ กุนซือกล่าว นั่นหมายความว่าเรื่องนั้นคงเป็นเรื่องจริง ลู่หยางกล่าว หมายความยังไง ไหนเจ้าเล่ามาให้ชัดสิ กุนซือสงสัย แสดงว่าลี่หวินไม่ได้วินิจฉัยพิษผิดพลาด แต่ท่านแม่ทัพคงถูกลอบฆ่าก่อนนางไปถึงจริงๆ และที่จวนต้องมีหนอนบ่อนไส้ ซึ่งในตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่ามันเป็นใคร ลู่หยางเล่า แล้วมันเป็นใคร กุนซือรีบถาม เฉียนฟง ไอ้เจ้าครึ่งอสูรนั่น มันร่วมมือกับปีศาจงูและปีศาจค้างคาว มันคงวางแผนมานานแล้ว ลู่หยางกล่าว ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ลี่หวินไม่เชื่อ ทำไมล่ะลี่หวิน ก็เจ้าเองไม่ใช่หรือที่ปักใจเชื่อเช่นนั้นเหมือนกัน ลู่หยางงง ข้า เออ ข้า ลี่หวินพูดอะไรไม่ออก เพราะยามที่นางนึกถึงตอนที่เฉียนฟงจูบไปที่ท้องอย่างอบอุ่นแบบนั้นทำให้ลี่หวินเองก็เชื่อไม่ลง แม้มันจะเป็นมิติอนาคตก็ตาม ทำไมเจ้าถึงคิดว่าคนร้ายเป็นเฉียนฟงล่ะ กุนซือยังสงสัย เมื่อเช้าเฉียนฟงลอบเข้าไปในห้องของท่านแม่ทัพ ขโมยลูกแก้วจักรภพแล้วกลืนเข้าไป และขโมยแผนที่เพื่อค้นหาบ่อน้ำพุร้อน หลังจากที่เฉียนฟงกลืนลูกแก้วแล้ว มันก็กลายร่างเป็นหมาป่าเต็มตัว พร้อมกับทำร้ายเหล่าทหารและจอมยุทธตายเป็นจำนวนมาก พวกเราสูญเสียกำลังพลไปมากมาย ลู่หยางเล่า ไม่น่าเชื่อว่าเฉียนฟงจะโง่กลืนลูกแก้วที่ยังไม่ชำระด้วยน้ำพุร้อนเข้าไป ทั้งๆที่เขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้แบบนี้ กุนซือยังคงไม่เชื่อ มันคงกระทันหันมาก เลยยอมกลืนไปแบบนั้น แล้วค่อยเดินทางไปหาบ่อน้ำพุร้อนเพื่อชำระทีหลังกระมัง ลู่หยางคาดการ แล้วท่านมาหาข้าทำไมล่ะ ลี่วินถาม ข้าอยากได้แผนที่ไปบ่อน้ำพุร้อนเหมือนกัน ข้าจะตามไปฆ่ามันที่นั่น มันเข็นฆ่าพี่น้องของข้ามากมาย ข้าต้องล้างแค้น ลู่หยางเจ็บแค้น แผนที่มีแค่อันเดียว คืออันที่เฉียนฟงขโมยไปนั่นแหละ ลี่หวินกล่าว เพราะตนเป็นผู้มอบแผนที่นั่นให้กับท่านแม่ทัพเองกับมือ แล้วจะทำยังไงดี ลู่หยางหมดหวัง ข้ามองออกว่าเจ้ามีหนทาง เจ้าบอกลู่หยางไปเถิด กุนซือกล่าวกับลี่หวิน ก็ได้ ชูหลานรู้เส้นทางไปบ่อน้ำพุร้อนนั่น คงต้องขอให้นางช่วย ลี่หวินยอมเผย จริงหรอ ช่วยข้าหน่อยนะลี่หวิน ลู่หยางดีใจทั้งสามารถตามตัวเฉียนฟงและยังได้เจอชูหลานอีก ลี่หวินจึงเดินเข้าไปในป่า แล้วเป่าใบไม้เรียกเพื่อนสาว เจ้าเรียกข้าทำไมนะลี่หวิน ชูหลานสงสัย ข้ามีเรื่องจะขอให้เจ้าช่วย ลี่หวินกล่าว ให้ช่วยอะไรก็ว่ามาเถิดข้ายินดี ชูหลานเต็มใจ พาข้าไปบ่อน้ำพุร้อนตรงผิง ลู่หยางกล่าวแทรก แล้วทำไมข้าต้องช่วยท่านด้วยล่ะ ชูหลานแสดงสีหน้าไม่พอใจ ช่วยเขาหน่อยเถอะนะชูหลาน มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ลี่หวินพยายามกล่อม ก็ได้ ข้าเห็นแก่เพื่อนรักของข้า ข้านำทางให้ก็ได้ ชูหลานเห็นแก่ลี่หวิน ขอบคุณมากนะชูหลาน แต่เจ้าห้ามลามก คิดทำอะไรข้าล่ะ ชูหลานรีบเตือน เรื่องนั้นเจ้าเองก็รู้ว่าข้าไม่ได้ตั้งใจ ลู่หยางกล่าว เรื่องนั้นข้าลืมหมดแล้วก็จริง แต่ข้าเตือนเผื่ออนาคต ชูหลานกล่าว ก็ได้ พวกเรารีบออกเดินทางกันเถอะ ลู่หยางรีบพูดตัดบท แล้วเจ้าไม่ไปด้วยกันหรือ ชูหลานไม่อยากไปกับลู่หยางตามลำพัง คงไม่ล่ะ ข้าอยากอยู่สืบหาตัวคนร้ายที่ฆ่าพ่อของข้า ลี่หวินยังคงไม่ปักใจเชื่อ แสดงว่าเจ้าไม่เชื่อข้าละสิ ลู่หยางกล่าว ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่ต้องสืบหาหลายด้าน เพื่อที่จะได้ไม่ปรักปรำคนดีไง ลี่หวินกล่าว ตามใจนะ งั้นข้ากับชูหลานขอตัว ลู่หยางเผลอตัวจูงมือชูหลาน นี่ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าสัญญาแล้วไงว่าจะไม่แตะหางข้าแบบนี้ ชูหลานรีบทวง ข้าลืมตัว ข้าขอโทษ ลู่หยางรีบปล่อยมือเมื่อตั้งสติได้ ชูหลานเลยรีบเดินนำหน้าไปทันที ทั้งสองมุ่งหน้าไปบ่อน้ำพุร้อน หน้าบ้านพักลี่หวิน ท่านเชื่อเรื่องที่ลู่หยางพูดอย่างนั้นหรือ ลี่หวินสงสัย แล้วทำไมเจ้าถึงไม่เชื่อล่ะ ก็ไหนว่าเจ้าไม่ชอบขี้หน้าเฉียนฟงไง กุนซือเองก็สงสัย เออ ถึงเขาเป็นคนปากเสีย แต่ดูเขาแล้ว เขาเคารพและยกย่องท่านแม่ทัพมาก ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะหักหลังท่านแม่ทัพได้ ลี่หวินกล่าว ก็คงต้องสืบอย่างที่เจ้าว่า กุนซือกล่าว ท่านว่าใครเป็นคนเผาสุสานล่ะ ลี่หวินเปลี่ยนเรื่อง ข้าเดาไม่ออกจริงๆ ดูเหมือนคนผู้นั้นรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเราแทบทุกอย่าง และเดาความคิดของพวกเราออกหมด บางทีอาจต้องรอให้ลู่หยางจับตัวเฉียนฟงให้ได้ก่อนคงรู้กัน แม้ลู่หยางจะมีวรยุทธ์สูง แต่จะสู้อสูรเต็มตัวอย่างเฉียนฟงได้ยังไง ลี่หวินเริ่มห่วงเพื่อน ไม่ได้หรอก กุนซือกล่าวด้วยความมั่นใจ อ้าว แล้วท่านปล่อยเขาไปได้ยังไง ลี่หวินสงสัย ข้าห้ามลู่หยางไม่ได้ต่างหาก กุนซือกล่าว จริงอย่างที่ท่านว่า ลี่หวินเองก็เห็นด้วย ตอนที่แปดปะทะ หน้ากลางป่า ทำไมพวกเราไม่พักบ้างเลยล่ะชูหลาน ลู่หยางเริ่มบ่น อ้าว ก็เจ้าเองไม่ใช่หรือที่อยากพบเฉียนฟงมาก ชูหลานกล่าว แต่พวกเราเป็นมนุษย์นะ มันต้องพักผ่อนกันบ้างสิ ลู่หยางเริ่มรู้สึกอ่อนแรง มันใกล้ถึงแล้วล่ะลู่หยาง ทนอีกนิดก็แล้วกัน ชูหลานไม่อยากเสียเวลา ทั้งสองเดินหามรุ่งหามค่ำเพื่อรีบไปให้ถึงถ้ำน้ำพุร้อน แต่แล้วเมื่อมาถึงทั้งสองก็ต้องตกตะลึง เพราะถ้ำได้ถล่มทลายแทบไม่เหลือช่องทางที่สามารถเข้าไปเอาน้ำพุร้อนได้เลย มันจะใช่ฝีมือของเฉียนฟงหรือเปล่าเนี่ย ลู่หยางกล่าว แล้วเขาจะถล่มถ้ำทำไมในเมื่อเขาอยากได้น้ำพุร้อน ชูหลานตั้งข้อสงสัย อาจได้น้ำพุแล้วก็เลยทำลายทิ้งมั้ง ลู่หยางคาดการณ์ ข้าว่าไม่นะ ท่านดูนั่นสิ นั่นใช่เฉียนฟงหรือไม่ ชูหลานชี้ไปที่อสูรหมาป่าตนนั้น เขากำลังมองหาอะไร ลู่หยางสงสัย ช่องทางที่จะไปเอาน้ำพุร้อนไง แสดงว่ามีใครบางคนทำลายถ้ำก่อนที่เฉียนฟงจะไปถึงแน่นอน ชูหลานคาดการบ้าง แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ ลู่หยางคิดไม่ออก รีบหนีเร็วเข้า เฉียนฟงมุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว ชูหลานกล่าวเตือน เจ้าไปหลบก่อน เดี๋ยวข้าจัดการเอง ลู่หยางตั้งใจจะสู้ แต่ว่าเขาเป็นอสูรเต็มตัวแล้วนะ เจ้าสู้เฉียนฟงไม่ได้หรอก ชูหลานเป็นห่วง ข้าจะพยายาม ลู่หยางยังคงดึงดัน ชูหลานเห็นว่าลู่หยางไม่ยอมฟัง เลยยอมตามใจ นางไปหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่เพื่อคอยสังเกตการณ์ ลู่หยางเข้าปะทะกับเฉียนฟงมนุษย์หมาป่าที่มีพละกำลังมหาศาล ลู่หยางใช้ดาบเข้าฟันแทงจนเฉียนฟงได้รับบาดเจ็บแต่เฉียนฟงก็ไม่สะทกสะท้านอะไร เฉียนฟงก็ยังคงมุ่งหน้าโจมตีลู่หยางด้วยมือเปล่าเช่นเคย ลู่หยางถูกจับโยนไปกระแทกกับซากของถ้ำหลายครั้งหลายหน ชูหลานอยากจะเข้าไปช่วย แต่มันเป็นการดูถูกศักดิ์ศรีของลู่หยาง นางจึงยอมอดทนจนกระทั่ง นางมองเห็นปีศาจค้างคาว แอบลอบซัดผงพิษใส่ลู่หยาง ชูหลานเลยรีบวิ่งเข้าไปผลักลู่หยางให้พ้นจากผงพิษนั่น แต่ทว่านางกลับโดนผงพิษเข้าตาเต็มๆ โอ๊ย ช่วยด้วย ทำไมแสบแบบนี้ ช่วยข้าด้วย ชูหลานเอามือปิดไปที่ตาทั้งสองข้าง ลู่หยางตกใจ รีบเข้าไปกอดชูหลานไว้ แต่นางยังคงร้องปวดตาไม่หยุด เขามองเห็นแล้วว่าศัตรูมีทั้งเฉียนฟงและปีศาจค้างคาว ดังนั้นเขาจึงรีบอุ้มชูหลานวิ่งหนีพวกมัน เพราะต้องรีบพาชูหลานไปรักษาเสียก่อน เมื่อไปถึงโรงเตี๊ยม ลู่หยางรีบตามหมอให้มารักษาตาให้กับชูหลาน หมอเดินออกมาพร้อมกับส่ายหน้า เพราะไม่อาจรักษาตาของชูหลานได้ ชูหลานร้องไห้โวยวายไม่หยุด ตาของข้า ข้ากลายเป็นคนตาบอดแล้ว ลู่หยางรีบเข้าไปกอดนางไว้ ข้าขอโทษชูหลาน เป็นเพราะข้า เจ้าถึงมีชะตากรรมเช่นนี้ ข้าจะรับผิดชอบดูแลเจ้าเอง ข้าไม่ต้องการให้ใครดูแล ข้าต้องการรักษาตาให้หาย ชูหลานยังคงโวยวายไม่หยุด ลู่หยางอุ้มตัวชูหลานไปนอนที่เตียง พร้อมกับจับมือนางไว้ แต่งงานกับข้านะชูหลาน ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ไม่ เจ้าไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบข้า ชูหลานรีบดึงมือกลับ แต่ก็ไร้ผลเพราะเขาจับมือนางแน่นมาก ข้ารักเจ้านะชูหลาน ข้าจะเป็นตาให้เจ้าเอง ลู่หยางกล่าวด้วยใจจริง ข้าไม่เชื่อ ก็ไหนว่าเจ้ารักเจินเจินมากไง เจ้าพูดเพื่อให้ข้ายอมรับให้เจ้ารับผิดชอบข้าเท่านั้นเอง ชูหลานกล่าว แล้วจะทำไงเจ้าถึงจะยอมเชื่อข้าล่ะ ลู่หยางจนปัญญาเพราะนางไม่ยอมเชื่อเขา ออกไปเถอะลู่หยางข้าอยากอยู่คนเดียว ชูหลานกล่าวเพราะยังไงนางก็ไม่ยอมเชื่อ งั้นเอาอย่างนี้ วันพรุ่งนี้พวกเรารีบออกเดินทางกลับไปหาลี่หวิน นางต้องช่วยเจ้าได้แน่ นางเป็นหมอเทวดานี่ ลู่หยางบอกหนทาง ชูหลานพยักหน้ารับคำ แต่ก็ไม่ยอมพูดอะไรอีก ลู่หยางจึงยอมปล่อยให้หญิงสาวนอนพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้น ชูหลานยังคงรู้สึกแย่ที่นางตาบอด เลยยังไม่ลุกจากเตียง ลู่หยางจึงบริการยกอาหารมาให้นางถึงบนห้อง เจ้าไม่ต้องดูแลข้าขนาดนั้นก็ได้ลู่หยาง ชูหลานกล่าว ไม่เป็นไร ต่อไปพวกเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานนะชูหลาน ลู่หยางพูดยิ้มยิ้ม ก็ ก็ข้าบอกแล้วไงว่าเจ้าไม่ต้องรับผิดชอบข้า ชูหลานยืนยันคำเดิม ข้าไม่ทะเลาะกับเจ้าก็ได้ ข้าลงไปก่อนนะ เจ้าจะได้ทำธุระส่วนตัว หรือว่าเจ้าอยากให้ข้าช่วยก็บอกได้นะ ลู่หยางกล่าวยิ้มยิ้ม ไม่ต้อง เจ้าออกไปเลยลู่หยาง ชูหลานหน้าแดงจัดเลยรีบไล่เขาออกไป ลู่หยางเห็นสาวน้อยหน้าแดงก็แอบยิ้ม เขาเลยยอมออกไปแต่โดยดีในใจคิดว่า ข้าจะเป็นสามีที่ดีให้เจ้าดูชูหลาน แต่แล้วผ่านไปหนึ่งชั่วยาม อยู่ดีๆ เจินเจินก็วิ่งมาหาลู่หยางที่โรงเตี๊ยม เจ้ามาทำอะไรที่นี่นะเจินเจิน ลู่หยางแปลกใจ ลู่หยางข้าดีใจที่ได้เจอเจ้า เจ้าต้องช่วยข้าด้วยนะ ลูกชายพ่อค้าเกลือเข้ามายุ่งกับข้าไม่เลิก ข้าบอกว่าข้ามีคู่หมั้นแล้ว เขาก็ไม่ยอมเชื่อข้า เจินเจินกล่าว แล้วจะให้ข้าช่วยยังไง ลู่หยางสงสัย ช่วยหลอกเขาว่าเจ้าเป็นคู่หมั้นของข้า นะ นะ ถือว่าช่วยข้าสักครั้ง เจินเจินขอความช่วยเหลือ อย่างนั้นก็ได้ ลู่หยางยอมช่วย นั่นไงเขามาแล้ว เจินเจินรีบกระซิบบอก ปล่อยคนรักของข้านะ ลูกชายพ่อค้าเกลือกล่าว นางเป็นคนรักของข้า เจ้าต่างหากที่ต้องเลิกยุ่งเกี่ยวกับนาง ลู่หยางแกล้งแสดง ชายคนนี้นะหรือที่ว่าเป็นคู่หมั้นของเจ้า ไม่เห็นมันจะเป็นชายสำอางตรงไหน ลูกชายพ่อค้าเกลือมองลู่หยางตั้งแต่หัวจรดเท้า ถึงเขาไม่สำอางแต่ข้าก็รักลู่หยาง เจินเจินแกล้งพูด ข้าไม่ยอม เจ้าต้องกลับบ้านกับข้า ชายคนนั้นเข้ามาชุดตัวเจินเจิน ลู่หยางจึงรีบผลักเขาล้มจนก้นขมำ ทุกคนในโรงเตี๊ยมพากันหัวเราะเยาะ ชายคนนั้นอายมากเลยรีบออกจากโรงเตี๊ยมทันที พอรู้แล้วว่าลู่หยางมีแรงเยอะมากขนาดไหน เจินเจินกล่าวขอบคุณลู่หยางแล้วรีบออกจากโรงเตี๊ยมเช่นกัน ลู่หยางเห็นว่าเหตุการณ์สงบลงแล้ว เลยรีบขึ้นไปดูชูหลาน แต่ทว่าภายในห้องกลับว่างเปล่าจนลู่หยางตกใจ รีบออกตามหาตัวนาง แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ลู่หยางจึงรีบเข้าไปไต่ถามเสี่ยวเอ้อทันที เออ นายท่าน ปล่อยข้าก่อน ข้ากลัวแล้ว เสี่ยวเอ้อถูกจับคอเสื้อ ผู้หญิงในห้องนั้นอยู่ที่ไหน ลู่หยางรีบถาม คือว่าข้าเห็นนางแอบอยู่ตรงราวบันได